สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอา ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนิตยาบอนสีอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้นิตยานะคะ ก็นำบอนสีสวยๆมาให้ FC ทุกท่านนะคะเลือกซื้อเลือกชมกันอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะนี่แจ้งการจัดส่งนะคะ นี่จะส่ง ให้ทางไปรษณีย์นะคะ ค่าจะส่งแบบโอนที่ 50 นะคะ ปลายทาง 70 บาทนะคะ เหมารับกี่กระถางก็ได้นะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวนี้จะขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอเบอร์โทรสามารถแอดไลน์เพื่อนๆได้เลยค่ะ ค่ะมาดูกันค่ะ ว่าวันนี้นิด มีบอนสีอะไรมาให้ FC เลือกซื้อเลือกชมกันบ้าง เริ่มจากนี่เลยนะคะ น้องชื่อ ทองสยามนะคะนี่เนาะสวยนะคะ เป็นไม้แยกหน่อหน่อใหญ่นะคะ อันนี้นี่เขียนว่าหน่อใหญ่เนาะ นี่เลยสวยๆไม่ต้องกลัวนะคะรากทะลุกระถางแล้วเนาะ รับรองแข็งแรงนะคะ ทองสยามไม้อยู่ในกระถาง5 นิ้วนะคะ สวย นี่เลย ใบใหญ่นะคะ หลอดใหม่กระด่างมาสวยนะคะเห็นไหม ทองสยาม เอาไปที่120 บาทนะคะ ทองสยามนะ แล้วก็จะมี หนุมานเข้าเฝ้า อันนี้น้องก็กำลังสวยนะคะ หนุมานเข้าเฝ้าไม้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ เอาไปที่100แล้วก็จะมีเจ้าลิงน้อย อันนี้ หนุมานประสานกาย เอาไปที่100 บาทนะคะ มณีเมขลาสวยเลย ใครชอบสีแดงนะคะนี่นะ มณีเมขลานะคะ100 บาทค่ะ สวยๆเลยนะคะมณีเมขลาเนาะ อันนี้จะเป็นแผ่นดินธรรมนี่ก็ด่างสวยนะคะ แผ่นดินธรรม สวยนี่หลอดใหม่นะคะ กำลังจะกลางแผ่นดินธรรม ไม้อยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วนะคะ แผ่นดินธรรม ก็เอาไปที่100 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็น สีกาญจนานะคะเจน2นะ เอาไปที่150 บาทนะคะตัวนี้เนาะตัวนี้เดี๋ยวรอโตอีกนิดนึงนะคะตัวนี้150 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นพันดาว ไม้กระถาง 5.5 นะคะ พันดาว สวยนะคะนี่เลย พันดาว เอาไปที่100 บาทนะคะ อันนี้จะเป็น ท้าวทองอิน ท้าวทองอินก็เอาไปที่100 บาทนะคะสวยๆเลย สีปราดฟอร์มสวยมากนี่เลยนะคะ สีปาดเนาะ น่าจะมี2ต้นใน1กระถางนะคะนี่นะฟอร์มสวย ไม้กระถาง 5.5 นิ้วนะคะสีปาดก็เอาไปที่100 บาทเลยนะคะสีปาด100 บาทเลยค่ะ นราทัศน์100 บาทค่ะ หงสุวรรณฟอร์มสวยๆใหญ่ๆเลยนะคะหงสุวรรณ นี่นะคะหลอดใหม่เขาก็กลางแล้วนะคะหงสุวรรณ เอาไปที่100เช่นกันนะคะ นี่เลยนะคะหงสุวรรณ100 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นศิลาเพชร ศิลาเพชรนะคะ สวยเลย แผงเป็นเหนือดวงเนาะอันนี้เป็นศิลาเพชรนะคะสวยๆหน้าสวยนะคะนี่หลอดใหม่เขา ศิลาเพชรก็เอาไปที่100 บาทนะคะไม้กระถาง 5.5 นิ้วนะคะศิลาเพชร นี่นะคะฟอร์มอย่างนี้แล้วก็หลอดใหม่ก็กำลังกลางนะคะ อันนี้จะเป็น ไผ่ขวัญสิริ ด่างสวยมาก100 บาทเช่นกันนะคะนี่เลย อันนี้จะเป็นฮกหลง ฟอร์ม2ต้นนะคะฮกหลงเนาะนี่นะ นี่อีกต้นนึงน้องกำลังกัดหน้ามาเอาไปที่100 บาทนะคะฮกหลงนะคะ อันนี้จะเป็น อุสามณีไม้มีหัวแล้วนะคะอุสามณีนะ เอาไปที่120 บาทนะคะอุสามณีเนาะนี่เราดูหลอดใหม่นะคะ นี่เลย อุสามณี แบ่งปันกันที่120 บาทนะคะ ชินบัญชร สวยเลยหลอดใหม่ก็กำลังมาเรื่อยเลยค่ะฟอร์มก็สวยนะคะเอาไปที่100 บาทค่ะแม่ค้าทำจำนวนเองนะคะชินบัญชร อันนี้จะเป็น หงดารุณ สวยมากเลยนะคะหงดารุณเนาะ นี่เลย เอาไปที่120 บาทนะคะหงดารุณ อันนี้จะเป็น บันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์นะคะเอาไปที่120 บาทนะคะฟอร์มสวยๆเลยบันดาลทรัพย์นะคะ หงเหมราช120เช่นกันนะคะหงเหมราชนะหลอดใหม่ก็กำลังมา เดี๋ยวมาฝั่งนี้บ้างนะคะ อันนี้จะเป็นสุคลีบจัดทับนะ สวยนะคะดู สุขีบจัดทับก็เอาไปที่120 บาทค่ะ อันนี้สุขีบจัดทับกับ ไก่เศรษฐีนะคะ พอดี น้องออกพร้อมกันแล้วก็มันเหลือ อย่างละต้นนี่ก็เลยจับใส่ กระถางนะคะ เป็นฟอร์มเนาะ120 บาทเช่นกันนะคะ นี่จะเป็น ทรัพย์เจริญ100 บาทค่ะ ดูหยกกำมะหยี่นิดนะโตวันโตคืนเลยนะคะ หยกกำมะหยี่100 บาทเช่นกันนะคะ ใส่ฟอร์ม2ต้นทุกกระถางเลยนะคะหยกกำมะหยี่นะ สายดุสายเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะ นี่ก็ทำฟอร์มกอไว้เนาะนี่เลยนะคะสวยๆเลย ใส่ฟอร์มละ2ต้น2ต้นนะคะ นางรากสด ก็เอาไปที่100 บาทนะคะ ฟอร์มละ100เลยค่ะ อันนี้น้องชื่อต้องมนตาสวยๆเลยนะคะ ต้องมนตาเอาไปที่120 บาทนะคะ ต้องมนตานะคะ มีอะไรอีก อันนี้วันศุกร์ บอนสีวันศุกร์นะคะ100 บาทค่ะ วันศุกร์นะคะ อันนี้น้องชื่ออะไรนะ พอดีจำชื่อไม่ได้เป็นบอนใบกลมอย่างนี้เลยนะคะ ใบใหญ่ไม่สูงนะคะ ก้านใหญ่ เอาไปที่100 บาทนะคะต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ ก็จะมีเกาะเกต ไม้กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ เกาะเกต เอาไปที่100 บาทเช่นกันนะคะ เกาะเกตนะ มณีล้อมเพชรด่างสวยมากเลยนะคะ มณีล้อมเพชร อันนี้ไม้กระถาง5 นิ้ว อันนี้ 5.5 นิ้วนะคะ ราคา100เท่ากันเลยเลือกได้เลยนะคะมณีล้อมเพชรเนาะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะ ด่างมาสวยทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ วันศุกร์100อันนี้จะเป็น ชมพูพานคลองเมือง สวยเลยนะคะ ฟอร์มสวยเอาไปที่100 บาทค่ะ โอ้อันนี้เดี๋ยว แอบอยู่ตรงนี้เอง อันนี้จะเป็น ท้าทองอินมีหน่อแล้วด้วย เดี๋ยวนี้ขอยกก่อนนะคะ อุ้ยสักครู่ค่ะ อึบ หนาตู้เลย นี่เลยนะคะท้าทองอินสวยนะคะ หน้าสวย นี่หน่อเขาเนาะ นี่นะคะ มีหัวและน้องให้หน่อแล้วนะคะท้าทองอิน เอาไปที่100เช่นกันนะคะใครอยากรับเนาะ แล้วก็จะมี ดารานพรัตน์ นี่เลยนะคะ ดารานพรัตน์นะ100 บาทค่ะ สวยๆเลย อู้อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้จะเป็น ทศกัณฐ์ กัดหน้ากัดสีมาสวยนะคะ รับรองไม้นิดมี อันนี้มีหัวแล้วนะคะ น้องให้ดอกมาแล้ว มีฟอร์ม2ต้นกับอีก1หน่อนะคะ ก็ฟอร์มกำลังสวยเลยนี่เลยนะคะ ทศกัณฐ์ เอาไปที่100เช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นสิริมงคลดี สิริมงคลดีเอาไปที่130 บาทนะคะ ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ อุ๊บ อันนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็นเจ้าสาว100 บาทนะคะ เจ้าสาวอยู่ฝั่งนู้นเนาะ นี่เป็นชายชน ชายชนก็สวยนะคะ นี่เลย ชายชนฟอร์ม2ต้นนะคะ นี่น่าจะให้หน่อเหมือนกันนะคะ นี่เนาะ หลอดใหม่เขา ชายชนเอาไปที่120 บาทนะคะ กำลังให้หน่อมาเต็มเลยนะคะ เล็กๆนี่หน่อเขาเนาะ ชายชน120 บาทนะคะ กำลังฟื้น อันนี้จะเป็น ฟอร์มสวยนะคะ เป็น กุมภกันกานารีบุรพา พอดีใส่ไว้2โอ้ดูฟอร์มเขานะคะ สวยมาก ชมพูกระแดงอยู่ด้วยกันนะคะ นารีบุรพา กับกุมภกันนะคะ เอาไปที่120 บาทเลยนะคะ สวยๆฟอร์มสวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นไก่เศรษฐี นี่ก็ฟอร์มสวยค่ะ นี่เลย120หน้านี้บอนกัดสีสวยมากเลยนะคะ120 บาทนะคะ ไก่เศรษฐี อันนี้จะเป็น ปุเปรันสวยๆเลยนะคะ นี่เลยฟอร์มสวยมาก ปุเปรัน เอาไปที่120เช่นกันนะคะ เดี๋ยวไม่จบท้ายด้วย เดี๋ยวนะคะ นี่เลยเศรษฐีพันล้าน ฟอร์มสวยนะคะนี่นะคะ เศรษฐีพันล้านเอาไปที่120นะคะ นี่เลย สวยค่ะ นี่จะเป็นหนุมานเชิญธง เอาไปที่100 บาทนะคะหนุมานเชิญธงนะ ค่ะ นี่นะคะนิดขอฝาก ยิมโนแคตัสไว้ด้วยนะคะ นี่เลย ไม้กระถาง2นิ้วนะคะ นี่นะเป็นหัวสีทุกกระถางเลยนะคะ ไม้กระถาง2นิ้วเอาไปในราคา70 บาทนะคะ เพราะว่า น้องสวยอันนี้มี8ภูนะคะ8ภู7ภูก็มีนะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบนี่นะคะ เลือกได้เลยว่าชอบหน้าตาแบบไหนนะคะ สวย นะคะ70 บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆเลยค่ะ ค่ะ นี่เลย มาปิดท้ายกันด้วยที่ลิ้นมังกร ลิ้นมังกรแคะนะคะ เนาะจะไม่สูง อันนี้ไม้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ สวยมาก ลิ้นมังกรแคะเอาไปกระถางละ100 บาทนะคะ สวยๆเลย นี่จะเลือกให้นะคะ สวยนะคะ เนาะนี่ก็สวยค่ะ กระถาง6นิ้ว อันนี้ น้องกำลังให้หน่อมา2หน่อ แล้วนะคะ นี่เนาะ ให้หน่อมาแล้ว2หน่อ เอาไปที่100เช่นกันนะคะ ชอบต้นไหนนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ลิ้นมังกรค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีนี้ไม้กระถาง4นิ้วนะคะ ราชเสน50 บาทนะคะ อันนี้กระถาง4นิ้วนะคะ ราชเสน50 บาท ปลูกเปรัน50 บาทนะคะ นี่จะเป็นพญาพันวัง50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นชินบัญชร50เช่นกันนะคะ มณีจันทร์50 บาทค่ะ สีปราด50ค่ะ อันนี้จะเป็นกำเนิดทรัพย์ ไม้กระถางสีนะคะ สวยๆเลย50 บาท อันนี้จะเป็น ลูกไม้ใบหอกนะคะ สวยนะ นี่เลย ไม้มีอายุสร้างหัวแล้วนะคะ ดูหลอดใหม่ก็กำลังมา50 บาทเช่นกันนะคะ อันนี้จะเป็น สบายนางฟ้ากับศิลาเพชรนะคะ50 บาทเลยนะคะ นี่ทำฟอร์มไว้ให้ อันนี้จะเป็น ศิลานักปราชญ์50 บาทนะคะ ค่ะ คลิปนี้นะคะ นิตยาบอนสีนะคะ ก็ หาบอนสี สวยๆมาฝาก FC ได้ประมาณนี้นะคะ FC ท่านไหนสนใจนะคะสามารถโทรติดต่อสอบถามแอดไลน์มา สอบถามกันได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ เพื่อนเพื่อนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือน ในคลิปต่อๆไปนะคะ เพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ขอฝากกดติดตามช่องนิตยาบอนสีด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ